ILLSLICK ปรากฏตัวหลังจากที่ไม่ปรากฏตัวเป็นเวลานาน ซึ่งเป็นศิลปินที่ไม่ปรากฏตัวบ่อยนัก รวมถึงไม่ได้ออกงานคอนเสิร์ตให้ติดตามมาระยะใหญ่ แล้วจะปรากฏตัวที่ไหนไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันเลย ก็เป็นที่ฮือฮาสำหรับแฟนคลับของ ILLSLICK ที่ไม่ค่อยได้ปรากฏตัวบ่อยนัก เรียกได้ว่าปรากฏตัวทีใดทำเอาแฟนคลับตื่นเต้นมากๆ ถือเป็นศิลปินในตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ และหลายๆ คนก็ยังมี ILLSLICK เป็นไอดอล ทั้งไอดอลในการทำเพลงทั้งแฟนคลับที่ชื่นชอบผลงานเพลง โดย ILLSLICK ก็ได้ปรากฏตัวที่ร้านโอชิเน่ขอนแก่น โดยทางร้านได้โพสต์ลงในเพจร้าน พร้อมข้อความว่าพี่โต้ง ILLSLICK ขอบพระคุณที่ไว้วางใจโอชิเน่ขอนแก่นค่ะ โดย ILLSLICK ถึงไม่ได้ปรากฏตัวบ่อยนัก และไม่ค่อยได้ออกงานคอนเสิร์ต แต่ก็ยังปล่อยเพลงมาให้หายคิดถึงกันเรื่อยๆ โดยผลงานเพลงล่าสุดได้แก่เพลง The Notebook ที่เผยแพร่ออกมาช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เป็นเพลงที่แต่งให้ยายของพี่ ILLSLICK เอง สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถกดตัว i มุมขวาบนได้เลย โดยเพลง The Notebook ตอนนี้ยอดวิว 27 ล้านวิว ผมก็อิจฉาคนที่ได้เห็นตัวจริงและได้ถ่ายรูปร่วมกับ ILLSLICK ซึ่งโดยทางร้านไม่ได้แจ้งก่อนนะว่า ILLSLICK จะมาใช้บริการที่ร้าน เพราะถ้าแจ้งจะมีแฟนคลับเป็นจำนวนมากที่มาขอถ่ายรูป และรบกวนเวลาส่วนตัวในการใช้บริการ เรามาดูทางคอมเมนต์ใต้โพสต์ของร้านโอชิเน่กันบ้าง ตำนานก็หิวเป็นนะ ฮ่าฮ่าฮ่า บุคคลลึกลับมาอยู่ที่นี่เอง ทำไมไม่บอกตั้งแต่เดินเข้าร้านครับ ไม่กี่นาทีร้านเต็มแน่นอน ก็อย่างที่บอกไปนะ ถ้าเกิดบอกไปก่อนจะเป็นการรบกวนเวลาส่วนตัวของพี่อิว ถ้าอยู่ใกล้บ้านกูจะให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเรียกทุกๆ คนที่ชอบเฮีย มานั่งกินข้าวที่ร้านนี้หมดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า อยากเจอตัวจริงพี่สักครั้ง I love พี่อิว ลงมาจากภูเขาแล้ว เขาไม่ได้ลงมาจากภูเขา เขาแค่ไม่ค่อยได้เปิดเผยตัว หรือออกสื่ออะไรต่างหาก ปีหน้าอยากมีโอกาสดูคอนเสิร์ตพี่ค่ะ ขอสักครั้งในชีวิต อยากให้พี่ออกคอนเสิร์ตบ้าง แฟนๆคิดถึง 15 ค่ำเดือน 11 ยังเห็นบั้งไฟพญานาค ปีละครั้ง แต่สำหรับตำนานคนนี้ปีละครั้งยังยากเลย รักนะครับ ได้เห็นรูปล่าสุดแล้ว ก็อย่างที่บอกไปนะ ว่ามีคนอยากเจอตัวจริงและร่วมถ่ายรูปกับพี่อิวเป็นจำนวนมาก ก็อิจฉาสำหรับคนที่ได้เจอพี่อิวและได้ร่วมถ่ายรูปในครั้งนี้ มาในชุดบาสสีเหลืองนะ ผมว่าเดี๋ยวเสื้อบาสตัวนี้ขายดีแน่ๆ มีคนซื้อตามใส่เพียบ ใครอยากเจอพี่อิวอยากร่วมถ่ายรูปก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปเลย เผื่อพี่แกมาเห็นก็จะถือว่าเป็นบุญช่องผมมาก สำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ